เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันครับ ขนาดกำลังพอเหมาะเลยหลังนี้เนื้อที่หนึ่งไร่ครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ดูแลทั่วถึงแบบไม่เหนื่อยครับ บรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ครับ วิวทุ่งนงทุ่งนาต้นไม้ป่าไม้เยอะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ตัวบ้านก็ยังสภาพดีครับมีหนึ่งห้องนอนแบบใหญ่ๆเลยมีสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นแบบกว้างๆนะครับแปลงนี้ ภายในตัวบ้านตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีบ้านสวนสวยท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตัวบ้านสภาพดีเข้าอยู่ได้เลยครับไม่มีแตกร้าวไม่มีทรุดโทรมสะอาดนะครับ นี่ครับการเดินทางก็โอเคอยู่นะครับเข้ามาถนนลูกรังนิดเดียว บรรยากาศดีมีความเป็นส่วนตัวครับแต่ไม่เปี่ยวไม่ป่าครับอยู่อาศัยได้ไม่น่ากลัวมีเพื่อนบ้าน น้ำไฟพร้อมอยู่พิกัด จี พี เอส มีให้นะครับก็สามารถเปิดเข้าไปดูทำเลตำแหน่งระยะทางที่แน่นอนกันก่อนได้ครับพิกัดอยู่ใต้คลิปรวมถึงเบอร์โทรผู้ขายด้วยครับอยู่ใต้คลิปเช่นกันจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย หลังนี้อยู่บ้านหนองปอครับบ้านค้อขอนแก่นนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ ครับมีสวนสวยบรรยากาศดีตามนี้ครับเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหลีกหนีความวุ่นวายในเมือง สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ